www.lcs-online.com ศูนย์จำหน่ายอะไหล่รถบรรทุก รถพ่วง รถดัมมีสินค้าให้เลือกมากมาย อาทิเช่น กระทะล้อ อุปกรณ์ดัมผ้าเบรก เพลา แหนบ ชุดช่วงล่าง และอื่นๆ อีกมากมาย คุณผู้ชมที่อยากได้อะไหล่ราคาเหมาะสมส่งตรงถึงหน้าบ้าน ก็สามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ที่ www.lcs-online.com แหล่งรวมอะไหล่รถบรรทุก รถพ่วงครบวงจร
สวัสดีครับ กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ วันนี้วิ่งหินเหมือนเดิม สตาร์ทรถกันหน่อยครับ โอ้เฮ้ย เสียงหวานเลย โลครับ เนี่ยกำลังจะวิ่งเดี๋ยวโทรหาเขา ครับ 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 เสียงมันช่างเร้าใจจริงๆเลย ขออนุญาตนะครับ ถอดกระเป๋าแป๊บ แต่ผมไม่ได้เบิ้ลตัดนานแล้วนะ ผมกลัว เพราะว่าเครื่องเบิ้ลตัดไม่ดีครับ เบิ้ลตัดนี่ไม่ดี เครื่องแตกเลยนะ อ๋อรองเท้าตก โอ้โหเฮ้ย เกือบคอย เหลืออยู่ข้างเดียว ตายตายตาย แบบนี้แย่เลยครับ ดีนะมันไม่ไปตกไอ ตกตามทางนี่หาไม่เจอนะครับรองเท้าเนี่ย จันชู โอ้ย เมื่อวานก็ปะยางไปครับ ปะยางไปเส้นหนึ่ง เส้นในฝั่งนี้นะครับ เสียงโบผม มันน้อยอ่ะมันแบบมันวีดน้อยอ่ะ เป็นกับอะไรเนาะ หรือว่ามันเป็นกับท่อเนาะ แต่พอไปสนามอ่ะรถคนอื่นเขาก็ TF08 นะแต่ว่าเสียงเขามันวีดแบบเพราะเลยอ่ะวีดแบบวีดเลยอ่ะ แต่ของเรามันดูอ่ะ เสียงมันไม่ออกอ่ะ เนี่ยต้องมายืนอย่างเงี้ยถึงจะได้ยินเสียง เดี๋ยวจะไปว่าจะไปทำท่อใหม่อยู่ครับ ว่าจะทำ เดี๋ยวรอชมก่อนว่าจะเป็นท่ออะไร แต่ใจอยากได้ออกปลาย แต่ไม่รู้ว่าจะได้ทำหรือเปล่า โอ้ เต็มลำเลย หินเต็มลำ โอ้โห ยาง มันจะอ่อนนะเนี่ย เทศบาลเขาเก็บของก่อน เทศบาลเขาเก็บของก่อน ฮะ กำลังเก็บแป๊บนึง สตาร์ทอะ ติดหรือเปล่า <laughs> เดินทางปลอดภัยครับ เปิดแล้ว เปิดประตูไว้ <laughs> พี่ได้ล้างหลังคาไหมล่ะพี่ชู ผมว่าไม่ติดมา ติดไหม เอา โอ้ ติดได้ไงอ่ะ สุดยอดเลย
วอร์มเครื่องมันเนี่ย กลัวน้ำท่วม
<laughs> น้ำท่วม โชว์พลังหน่อย โอ้ แรง โอ้ พอแล้ว เดี๋ยวหินไม่หนา โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่เทศบาลครับ